สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวัน เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือนะครับ ซึ่งก็จะเป็นมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์ ท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อมือถือมาใช้งานในช่วงนี้นะครับ แล้วอยากจะเช็คราคา อยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของมือถือรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมนำมือถือรุ่นไหนมาแกะกล่องมารีวิวให้ดู ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาส่งท้ายเดือนของมือถือรุ่นใหม่นะครับ เป็นมือถือในแบรนด์ Samsung สำหรับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เราก็ได้มีการอัปเดตไปในช่วงต้นเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปนี้มาดูราคาล่าสุดในช่วงปลายเดือน หรือว่าส่งท้ายเดือนพฤศจิกายนกันนะครับว่า Samsung Galaxy A ศูนย์ หก รุ่นนี้ลดราคาเหลือเท่าไหร่ ตัวเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ใครอยากจะดูการแกะกล่องรีวิว ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับในช่องของเราซึ่งผมได้สรุปรายละเอียดทั้งหมดไว้ให้แล้วนะครับว่าราคาเท่านี้น่าซื้อไหม หรือว่าควรที่จะเลือกเป็นรุ่นอื่นดีกว่านะครับ สามารถย้อนไปดูได้ก่อนที่จะซื้อได้เลย ส่วนในเรื่องของสเปคนะครับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก สองพันยี่สิบสี่ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ จอใหญ่มากๆนะครับ ซึ่งจอภาพก็เป็นจอแบบ พี แอล เอส แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ เอช ดี Plus กล้องหลังให้มา สอง ตัวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมา แปด ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลเป็นชิป MediaTek Helio จี แปดสิบห้า Octa Core ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ ครอบทับด้วย One ยู ไอ นะครับ ส่วนหน่วยความจำ แรมก็ให้มา สี่ กิกะไบต์นะครับ รอมหรือว่าความจุมีให้เลือกทั้ง หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ มือถือรุ่นนี้มีการเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นับถึงตอนนี้ก็เพียงแค่ประมาณ สอง เดือนเท่านั้นมีให้เลือก สอง สีนะครับ ก็คือสีเขียวมิ้นท์แล้วก็สีดำนะครับ ซึ่งสีดำก็จะเป็นเหมือนตัวอย่างเครื่องในคลิปนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของราคากันเลยนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อน ซึ่งผมเลือกเอาร้านที่มีราคาถูกนะครับ มาให้ท่านได้สั่งซื้อกัน เดี๋ยวดูราคากันไปเรื่อยๆนะครับ ร้านไหนถูกเราค่อยทำการสั่งซื้อ เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับ สำหรับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ ขายโดยทาง Samsung Official นะครับ สำหรับ Galaxy A ศูนย์ หก มีทั้งรุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ แล้วก็ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อย ยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินเลือกได้หลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทาง การจ่ายผ่านบัตรเครดิต การโอนผ่านทางธนาคารนะครับ หรือว่าถ้าเราอยากจะผ่อนเขาก็ให้ผ่อนได้สูงสุด สาม เดือนเลยนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม บาทต่อเดือนเท่านั้น ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับสีมี สอง สีความจุมี สอง ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ สอง นะครับ สำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A ศูนย์หก มีทั้งรุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ แล้วก็ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ สามพันห้าร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้น มีให้เลือก สอง สี สอง ความจุนะครับ วิธีการจ่ายเงินก็เลือกได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทาง การจ่ายผ่านบัตรเครดิต การผ่อนชำระนะครับ สะดวกแบบไหนเลือกจ่ายได้เลย สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A ศูนย์หก ขายโดยทาง Banana ไอ ที นะครับ จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีให้เลือก สอง สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ศูนย์หก จากทางด้านแอป Lazada นะครับ นำมาให้เลือกกัน สาม ร้าน ชอบร้านไหนลองกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าจะกดเข้าไปสั่งซื้อก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ ขายโดยทาง Samsung Official นะครับสำหรับ Galaxy A ศูนย์หก เป็นรุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมี สอง สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ สองสำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A ศูนย์หก มีทั้งรุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ แล้วก็ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ Samsung สิบสอง เดือนนะครับ รุ่นนี้หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์จากราคาปกติ สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือเพียง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีให้เลือก สอง สี สอง ความจุนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับร้านที่ สอง ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A ศูนย์หก มีทั้งรุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ แล้วก็รุ่น แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ให้เลือกเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว แบตอึดนะครับ ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ Samsung หนึ่ง ปี ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ สามพั พันสี่ร้อยหกสิบสาม บาทเท่านั้น มีโค้ดส่วนลดจากร้านเพิ่มให้ด้วยนะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรี มีให้เลือก สอง สี สอง ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ศูนย์หก จากทางด้านแอป Shopee นะครับนำมาให้เลือกกัน สาม ร้าน ชอบร้านไหนลองกดเข้าไปดูรายละเอียดของราคา เข้าไปดูส่วนลดไปดูรีวิวก่อนได้นะครับ ถ้าเราชอบค่อยทำการสั่งซื้อ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ จากทั้ง สาม ค่ายมือถือ มาดูกันว่าราคาใหม่ล่าสุดในช่วงส่งท้ายเดือนแบบนี้นะครับ Galaxy A ศูนย์หก รุ่นนี้ลดราคาเหลือเท่าไหร่ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับที่น่าสนใจก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ศูนย์หก สองพันยี่สิบสี่ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีให้เลือก สอง สี สอง ความจุ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบ เริ่มกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับ ซื้อได้ที่ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อเป็นลูกค้า True แล้วก็มีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หกเก้าเก้า นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร ห้าเก้าเก้า ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร สี่เก้าเก้า ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หกเก้าเก้า นะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท โปร ห้าเก้าเก้า ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หกร้อยสี่สิบสอง บาท โปร สี่เก้าเก้า ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อยเจ็ด บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนโปรสุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์ ซื้อได้ที่ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หกเก้าเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท โปร หกเก้าเก้า อีกโปรหนึ่งซื้อได้ที่ราคา แปดเก้าเก้า เหมือนกันนะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา สิบสอง เดือน โปร ห้าเก้าเก้า ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หกร้อยสี่สิบสอง บาท สัญญา สิบสอง เดือน ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันที่ค่ายที่สองสำหรับการซื้อพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย ais Samsung Galaxy A ศูนย์หก RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้น มีให้เลือก สอง สี สอง ความจุนะครับ วิธีการสั่งซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ของ ais ได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้เลยที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ ก็จะเป็นของค่าย dtac Samsung Galaxy A ศูนย์หก RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ โปรโมชั่นสำหรับลูกค้า dtac อายุการใช้งานน้อยกว่า สิบสอง เดือนนะครับ ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งพันสี่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า สัญญา สิบสอง เดือน ลูกค้า dtac อายุการใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไปก็ราคาเท่ากันนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าเปิดเบอร์ใหม่ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหมือนกัน โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือก สาม แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร ห้าเก้าเก้า ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร สี่เก้าเก้า ราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน ทั้ง สาม โปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ศูนย์หก สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ ง่ายๆเลยกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตดูราคาแล้วชอบโปรโมชั่นของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ